โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อโกลัญญาชาอุ่นค่ะ ดิวค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงมาเป็นศิลปินแก้วได้อย่างไร
ก็ดิวก็เริ่มแรกเลยนะคะ ดิวเรียนจิตรกรรมค่ะ เกี่ยวกับ painting แล้วก็มีความสนใจในงานศิลปะในหลากหลายแขนงค่ะ แก้วก็เป็นอีกศิลปะหนึ่งที่ดิวสนใจค่ะ แล้วก็ลองมาเวิร์กช็อป แล้วก็ได้มาทำงานที่นี่
ครับผมพอได้มาทำงานศิลปะที่ทำมาจากแก้วแล้วอ่ะเราเราไปค้นพบเสน่ห์ของมันไหมว่างานศิลปะงานแก้วมันมีเสน่ห์ตรงไหนในความคิดเห็นของเราอะครับ
สำหรับดิวงานแก้วเนี่ยมีเสน่ห์ที่วัสดุอะค่ะ แก้วเป็นวัสดุที่ แตกต่างจากสิ่งที่ดิวเคยรู้จักในเรื่องของ งาน painting หรือก่อนหน้านี้ดิวก็ทำงานเย็บผ้าด้วย ดิวชอบงานที่เป็นเกี่ยวกับวัสดุอยู่แล้ว แก้วก็มีเสน่ห์ในตัววัสดุ
ก็คือไปหลงใหลเสน่ห์ของวัสดุในการสร้างสรรค์
ใช่แล้วก็วิธีการด้วย
วิธีการ
ใช่
มันต้องเผาไฟมันต้องใช้ความร้อน
ใช่ใช่ต้อง
มันควบคุมได้ยาก
ใช่
ตรงนี้เป็นเสน่ห์ด้วยไหมที่ออกมา
อืมก็เป็นเสน่ห์ค่ะ เสน่ห์ที่ กระบวนการทำที่ยากแล้วก็ต้องใช้การทำงานที่เป็นทีมด้วยที่ไม่สามารถทำคนเดียวได้
อืมในส่วนตัวนี้ได้มาดูที่ชิ้นงานนิดนึงงานเทศกาลเอาอะไรมาแสดงเล่าให้ฟังนิดนึงครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่ ค่ะ ก็ น้องๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าลูโม่ค่ะ
ครับผม
ลูโม่เนี่ยจะเป็นลักษณะคือเป็นเค้กค่ะ ดิวตั้งใจให้น้องเป็นเค้ก
อืม
แต่ใจความสำคัญจริงๆของน้องคือเทียนค่ะ เทียนที่อยู่บนเค้ก น้องเป็น character ที่มีสีสันสดใส แต่ว่าใจความสำคัญจริงๆของน้องคือแสงเทียนค่ะ แสงเทียนเนี่ยเป็นเสมือน
อืม
เอ่อ ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนสำคัญในวันนั้นนะคะ เป็นลูโม่เป็นเหมือนตัวแทนของเพื่อนที่อยู่ข้างๆใครสักคน แล้วบอกกับเขาว่าคุณก็เป็นคนสำคัญได้เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ผู้ชมรู้สึก เป็นส่วนหนึ่งของ ของบทสนทนาระหว่างตัว ความความเหงาภายในใจลึกของศิลปิน แล้วก็ตัวผู้ชมนะคะ ว่าคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเล็กๆนี้ได้เหมือนกัน
ครับผมก็คือลูโมก็คือเค้กเนาะ
ใช่ใช่
ทีนี้พอมาชิ้นงานที่ทำอันนี้เป็นแก้วหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นแก้วหมดเลย
มันประกอบด้วยงานสามชิ้นอย่างต่ำสามสี่ชิ้น
ใช่จะจะทำแยกเป็นส่วนๆค่ะแล้วก็มาประกอบกัน
อ่าครับผม ลองอธิบายอย่างอย่างฐานนี้เป็นแก้ว
ใช่ ฐานจะเป็นแก้วตันค่ะส่วนส่วนตัวเนี่ยจะเป็นการเป่าแก้ว
เป็นแก้วตัน ตัวข้างในเป่าแก้วชิ้นเดียวไหมครับแล้วต่อกันหรือว่ายังไง
ใช่ ค่ะ ต่อด้วยความร้อนค่ะ จะมีแค่ บางส่วนที่ต้องต่อกาวคือตรงนี้นะคะ ที่จะไม่สามารถต่อด้วยความร้อนได้
อ๋อ อ่า
เนื่องจากมีอากาศอยู่ข้างใน
โอเคแต่ว่าคืออันนี้จริงๆมันเปิดได้ไหมหรือว่ามันล็อกติด
ตอนนี้หนูล็อกติดไว้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของของตัวชิ้นงานใช่
ล็อกติดไว้ อ่าได้ครับก็คือข้างในคือชิ้นหนึ่งก็คือทำเป็นขนมเค้กแหละ
ใช่เป็นเป็นการปั้นแก้วตอนร้อนเลย
อ่า ปั้นเงาตัวแล้วแล้วสีผสมยังไงครับ
ใช่ สีเนี่ยจะเป็นแท่งแก้วสีค่ะ เราก็วาดใช้ไฟกับแก้วสีเนี่ยวาดลงบนตัวชิ้นงานใช่
วาดลงไปลงไปในชิ้นงานก็คือเรามีเทคนิคเรามีทักษะด้าน
ใช่
painting อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มาทำส่วนตัวข้างนอกขอบนี้ก็เป็น อีกชิ้นหนึ่ง
ตัวข้างนอก
ที่เป็นครอบอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นใช้เทคนิคการเป่าส่วนข้างในจะเป็นการปั้นแก้วร้อน
ปั้นแก้วร้อน
ค่ะบนหัวก็เป็นปั้นแก้วร้อนตรงนี้ก็ใช้วาดด้วยแก้วและไฟค่ะ
อ๋อวาดแก้วก็คือ
ใช่
ก็คือแก้วแก้วร้อนๆแล้วก็มา
ใช่
มาวาดมาติดลงไปตรงนี้
ใช่ค่ะ
คือหลายเทคนิคผสมกันเนาะแต่ออกมาทำมาน่ารักมาก
หลายเทคนิคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนเป็น art toy เลยเนาะ
ค่ะ
มีเสน่ห์นะครับแล้วก็มันมองได้รอบด้านส่วนข้างบนนี้เป็น เป็นเป็นแก้วเป็นปั้นแก้วร้อนใช่ไหมครับ
ก็เป็นเป็นปั้นแก้วร้อน ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนลูกอะไรสักอย่าง
เป็นขนมค่ะขนมหวาน
เป็นขนมขอขนมเค้กอ๋อก็คือมีด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ค่ะส่วนข้างในที่เป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยหนูก็จะใช้เทคนิค frame working ค่ะที่เหมือนของพี่ๆจะมีความละเอียดที่สูง
อ่า
มากกว่าที่จะใช้วิธีการแบบ glass blowing
อ๋อโอเคก็คืองานเราเป็นเรามาจาก
ใช่
character design ด้วยปกติทำ painting ทำ character design ไหม
ก็
มีวาดการ์ตูน character วาดอะไร
ชอบค่ะเป็นความชอบชอบการ์ตูนอยู่แล้วชอบงาน
เป็นเพราะอะไร
character ชอบการ์ตูนชอบดูการ์ตูนอยู่แล้ว
แล้วก็พอมาประยุกต์ทำกับงานแก้วไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนทำงาน
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ลักษณะนี้เราน่าจะเป็นชิ้นแรกๆเลยนะ
ก็ ถ้าเป็นงานแก้วในประเทศไทยก็ยังยังไม่เห็นที่เป็นงาน character ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานฟังก์ชันงานใช้งานใช้งาน
ใช่เป็นงาน art สวยงามค่ะ
หรือเป็นงาน art แต่ว่างาน art ที่เป็นเป็นการ์ตูนเป็นเป็นงานป๊อปอ่ะที่มันเสกง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วมันสวยแล้วมันมีเสน่ห์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สีอ่ะเราเลือกสีเอง
ใช่เดี๋ยวใช้สีที่เป็นโทนพาสเทลหวานๆให้เหมาะกับความเป็นขนมแล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนของศิลปินด้วย
อ๋อศิลปินเป็นผู้หญิงนะก็
ใช่ ค่ะ
ส่วนว่าข้างหน้านี้หน้าก็สวยเลย
ค่ะ
นะสีสวย เอ่อพอทำออกมาแล้วทาง ทางบกการเห็นงานเราแล้วว่าไงบ้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือจริงๆต้องมีอาจารย์สอนก่อนใช่ไหม มีคนแนะนำมีก่อนที่จะเข้ามามีพี่เลี้ยงหรือมีคนที่สอนเราหรืออะไร
อืม คนที่สอนก็เริ่มเรียนจากหัวหน้าศิลปินเลยค่ะคนแรกที่สอนก็จะเป็นพี่คเบตค่ะแล้วก็
อ่า อ่าพี่กเบศ
จะมีศิลปินจากต่างประเทศเข้ามาให้ความรู้เราเรื่อยๆเลยของ บีจี
อืม
จะมีศิลปินจากหลากหลายประเทศเข้ามาสอนในหลายๆเทคนิคหนูก็หยิบใช้จากศิลปินที่ตัวเองชอบมาในบางส่วนเอามาใช้กับผลงานตัวเอง
อืมแล้วเขาพอเราทำออกมาเลยคือพอเรารู้เทคนิคแล้วเราก็สร้างสรรค์อันนี้คือเราสร้างสรรค์เองโดยวิธีการของเราเองพองานออกมาเป็นอย่างนี้สมัยเขาเขาว่าไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ก็
มันไม่เคยมีใครทำอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะก็ก็โอเคค่ะก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ขนาดอย่างที่แล้วชิ้นงานจริงๆมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับอันนี้เอามาโชว์แค่สามชิ้น
ใช่ ชิ้นงาน อ๋อใช่ค่ะ ถ้าที่แกลเลอรี่ที่ บี จี ซี ก็ยังมีชิ้นงานที่มี character ของหนูอยู่อีกหลายชิ้น
อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้จะเป็นแนวสนุกสนาน
ใช่ค่ะจะมีหน้ามีตาเป็น character
เออน่ารักครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเอาแก้วมาวัสดุมาทำได้เป็นเหมือนงานตุ๊กตาเหมือนอะไรคือคือถ้าดูไกลๆไม่รู้เหมือนเหมือนเป็นนึกว่าทำจากพลาสติก
<laughs> ค่ะ
สวยครับแล้วก็มีเสน่ห์เนาะ พอพอเรามาเจอจากศิลปินที่เคยทำงานหลายเทคนิคพอมาเจองานแก้วเนี่ย หยุดไหมทำอย่างนี้ตลอดไหมหรือว่ายังไปอย่างอื่นได้อีกลองไม่เป็นไรเล่าความคิดเห็นเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่คืออย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันไม่สามารถทำคนเดียวได้แหละมันต้องใช้ทีมงาน
ก็ ใช่ใช่ใช่
ต้องใช้สถานที่ใช้อุปกรณ์
ใช่ใช่
ต้องใช้ไฟอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
พอมาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกหลงรักค่ะในวัสดุแก้วคิดว่ายังต่อยอดไปได้อีกหลากหลายเลยในใน character นี้นะคะยังเป็นอะไรได้อีกมากมายใช่
ในที่เราคิดต่อยอดไว้ประมาณไหนลองอาจจะเกินเกิน
ก็ จริงๆแล้วความสำคัญของลูโมในในตอนแรกค่ะก็คือแสงไฟของเทียนนะคะ แบบว่าเดี๋ยวอาจจะปั้นเทียนไปปักบนอะไรก็ได้แล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นเค้กไปเลย
อ๋อก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วก็มาใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พัฒนาตัวสีสันตัวอะไรเข้ามาสวยเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนอะงานแก้ว
ใช่
อย่างที่บอกเมื่อกี้
เสน่ห์อืมก็น่าจะอยู่ที่ อืมวัสดุมันวาวแล้วก็
มันดูเปราะบางไหม
อืม ส่วนใหญ่เสน่ห์จะอยู่ที่กระบวนการมากกว่า
กระบวนการวิธีการทำ
ใช่ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วศิลปินก็จะมีแนวทางของตัวเองที่งานแต่ละอย่างก็จะออกมาแตกต่างกันออกไปก็
อืม
ค่ะเสน่ห์จริงๆก็น่าจะอยู่ที่วิธีการทำที่แบบเล่นกับไฟเล่นกับวัสดุ
อืมเป็นงานที่สวยครับแล้วก็มีเสน่ห์มากๆแล้วก็น่ารักเลยเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไว้รอชมงานต่อๆไปคาดว่าต้องมีแน่ๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้สำหรับนิทรรศการครั้งนี้เชิญชวนคนมาชมงานงานเราน่ารักมากแล้วก็มีงานของคนอื่นอีกหลากหลายเลย
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับศิลปะแก้วนะคะ ก็ที่นี่ค่ะต้องต้องบอกสถานที่เลย
อ่าที่นี่ก็คือสองสี่ห้องสองสี่เก้า
ค่ะ ที่
River City ชั้น สอง
River City Bangkok ชั้นสองนะคะห้องสองสี่เก้าค่ะมาดูงานกันเยอะๆนะคะ
จัดจนถึงทั้งเดือนเลย
ค่ะ อ๋อนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ
อ่าก็มีศิลปินมาประจำคอยอธิบายงานคอยอะไรให้ดูด้ว่ย
ใช มีศิลปินจริงๆนะคะที่ที่มาคอยอธิบายงาน
แก้วเนี่ยมันดูบอบบางแตกง่ายแต่พอมันมาทำเป็นของแล้วมันดู
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดูแพงดูน่าทะนุถนอม
ใช่บอบบางแต่ก็แข็งแรงด้วยค่ะ
โอเคได้ครับขอให้ประสบความสำเร็จขอให้งานขายได้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ